เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับนี่คือร้านขายบีบีกันและแบลงค์กันมือสองครับร้านเราขายบีบีกันและแบลงค์กันมือสองรับซื้อรับขายแบลงค์กันมือสองครับ ก็วันนี้เนื่องจากฝนมันตกแล้วน้ำมันก็เริ่มท่วมแล้วครับผมก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู อ่ะแบบนี้เลยนะเพื่อน คือร้านเราเนี่ยอยู่ชัยนาทครับเพื่อนๆมันมีเขื่อนเจ้าพระยาอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับผมถ้าเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย ระบายน้ำออกมาเยอะนะครับผมน้ำมันจะท่วมบ้านแล้วก็ท่วมร้านทันทีครับนี่เป็นทุกปีครับลูกค้า ไม่เคยมีสักปีนะครับผมที่มันจะ ไม่ท่วมมันท่วมทุกปีครับจะท่วมมากท่วมน้อยแต่มันท่วมครับปีนี้ก็น่าจะท่วมเยอะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ท่วมหนักเหมือนกัน อ่าผมอาจจะส่งของช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมจะต้องยกของขึ้นที่สูงและ ก็วันนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไรเพื่อนๆก็แบบว่าอีเล็กเขขะไปเรื่อยครับผมก็ ก็เลยมาพูดมาอะไรกับลูกค้าเนี่ยครับผมก็หลายคนวันนึงเนี่ยผมต้องรับโทรศัพท์ เจ็ดสิบแปดสิบเบอร์ทุกสายจะโทรมาถามราคาปืนแบงก์กันครับ ถามว่าพี่ราคาเท่าไหร่ร้านอยู่ไหน มีบริการปลายทางไหม หลายคนชอบถามว่ามีปลายทางไหมผมก็บอกว่าอ๋อร้านผมไม่มีปลายทางครับมีแต่โอน พอผมบอกอย่างเงี้ย เขาจะบอกว่าอ๋อครับแล้วก็ตัดสายผมทิ้งไปตูดตูดตูด หนึ่งเลยที่ร้านผมไม่ทำปลายทางครับผมเพราะว่ามันได้เงินช้านะครับผม แล้วก็ ร้านผมเนี่ยมันเป็นร้านมือสองครับทุกวันเนี่ยจะมีแบงก์กัน มีคนทักมาขายแบงก์กันหรือบีบีกันทุกวันครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมทุนมันขาดมือหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่พอที่จะรับ รับแบงค์รับแบงค์รับซื้อแบงก์กันจากลูกค้าที่เอามาขายเนี่ยมันจะซื้อไม่ทันนะครับผมเพราะว่า ปลายทางไว้เนี่ยกว่าเงินมันจะเข้าเนี่ยเป็นอาทิตย์นะครับใครที่เคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็น่าจะรู้ดีผมเลยตัดปลายทางออกไป แล้วถ้าผมผมถามงี้ มันจะมีโจรที่ไหน <laughs> มาเปิดหน้าขายของแบบนี้มันไม่มีหรอกจริงไหมเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าปิด ปิดเสียงก่อนอ่ะเรื่องปลายทางไม่ปลายทางเคลียร์กันแล้วว่าร้านเราไม่มีบริการปลายทาง กำไรที่ขายที่ขายแบงก์กันได้เนี่ยเนี่ยก็เอามาซื้ออาหารให้อ้วนเนี่ยกินนะเจ้าของร้านตัวจริงนะครับผม เรื่องที่สอง เบอร์เงินแบงก์กันตอนนี้ลูกค้าไม่ต้องทักมาแล้วตอนนี้อ่า จำนวนครบแล้วนะครับตั้งแต่เบอร์ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยครบหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับผมก็กระดานใหม่จะเปิดวันที่หนึ่งนะครับผมตุลาคม ตอนเที่ยงคืนนะครับจะสามารถซื้อเลข ซื้อเลขได้ทันทีนะครับหลังจากที่มี คนได้คนได้แบงก์กันวันที่หนึ่งนี้นะครับผมเราก็จะเปิดกระดานถัดไปทันทีนะครับลูกค้าก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับหลายๆท่านนะครับผมที่สนใจเบอร์เงินนะครับแต่ว่าซื้อไม่ทันก็เอาไว้รอโอกาสหน้านะครับผมก็คือวันที่หนึ่งตอนเที่ยงคืนลูกค้าสามารถซื้อได้ทันทีนะครับผม ร้านเราไม่มีบริการรับจองเบอร์เงินนะครับผมใครมาก่อนโอนก่อนก็ได้เบอร์นั้นไปนะครับผมเพราะว่าร้านเราไม่มีบริการ วี ไอ พี เด็ดขาดอ่ะโอเควันนี้ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะน้ำมันท่วมฝนมันตกหนักมากเดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆดู อ่า นี่แล้วกัน เพิ่งเข้าใหม่ครับมาสองลังนะครับผมตัวนี้เนี่ยพระเอกนะครับผมหลายคนถามมาเยอะว่าพี่ ก๊อกสิบเก้ามือหนึ่งราคาเท่าไหร่ก๊อกสิบเก้ามือสองราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาก๊อกสิบเก้าให้ลูกค้าดูดีกว่านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเสี่ยอ้วนหลบไปก่อนอ่ะเสี่ยอ้วนหลบมาจึ๊บจึ๊บอ่ะเสี่ยอ้วนอยู่ตรงนี้อ่ะกล้องก็มาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้ ปืนก๊อกสิบเก้านะครับผม อ่าปืนก๊อกสิบเก้าเนี่ยมือหนึ่งเป็นยังไงนะครับผมมือหนึ่งเนี่ยท่านจะได้แบบนี้ไปเลย หน้ากล่องเนี่ยเขาจะเขียนว่าคูเซ่นะครับผม อ่าตรงข้างหลังเนี่ยจะมีพลาสติกโอ้ยบ๊อบอย่าเพิ่งสะบัดหาง <laughs> เยอะลูกอ่าข้างหลังเนี่ยมันจะเขียนนะครับผมว่าโมเดลก๊อกสิบเก้าสี black อะไรเนี่ยแล้วก็มีอ่า serial number ของปืนนะครับผม ในกล่องมือหนึ่งนะก๊อกสิบเก้าที่ลูกค้าจะซื้อไปมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อ่าคู่มืออยู่ไหนนะตัวนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวคู่มืออ่าเจอแล้วคู่มือ ก๊อกสิบเก้า ก๊อกสิบเก้าคูเซ่อันนี้คือผมเพิ่งเปิดกล่องใหม่ๆสดๆเลยนะลูกค้า ก็มันจะมามันจะเป็นอย่างนี้มาจากตุรกีครับนี่ ตัวปืนจะมีสองแม็กอันนี้คือผมเพิ่งเปิดกล่องเมื่อกี้เลยนะผมสดๆร้อนๆกันเลย อ่านี่ไงเจอแล้วคู่มืออ่านะครับผมนี่คู่มือเขาก็จะบอก อ่าตรงเนี้ยลูกค้าพยายามอย่าทำหายครับหรือพยายามถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพราะ อ่าทุกส่วนของทุกส่วนของตัวเนี้ยเวลาตรงไหนเสียหายลูกค้าสามารถถ่ายรูปตรงนี้มาพี่ตรงนี้มีไหมอะไรตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีไหมลูกค้าสามารถถ่ายมาได้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวปืนกันนะครับผม อ่าเพื่อนๆนี่คือก๊อกสิบเก้าคูเซ่ครับ มาดูทุกมิติทุกองศาครับตัวนี้คือหลายท่านเนี่ย พยายามทัก ทักมาถามผมนะครับว่าราคาเท่าไหร่ยังไงมีมือสองไหมผมก็บอกว่าเฮ้ยลูกค้ามือสองของก๊อกสิบเก้ามันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับผมมีมันก็ไม่พอขาย เพราะฉะนั้นตัวเลือกก็คือเป็นสินค้ามือหนึ่งครับนี่คือก๊อกสิบเก้า marking ร่องลึกครับลูกค้า marking ตรงตรงจุดเป๊ะๆนะครับผมมีคำว่าก๊อกสิบเก้าออสเตรเลีย เก้า เอ็กซ์ สิบเก้า แล้วก็มีโลโก้ก๊อกอยู่ตรงนี้ข้างบนเนี่ยมันเป็นโลหะข้างล่างเนี่ย อ่าหลายหลายท่านเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพลาสติกแต่ที่จริงมันเป็นโพลิเมอร์ครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมมีโลโก้ร่องลึกคำว่าก๊อกมา serial number ครับแล้วก็มี marking ของบริษัทคูเซ่ จี สิบ จี เอ็น สิบเก้า แล้วก็ serial number ของปืนนะครับผมอ่าปลดแม็ก นี่เพื่อนๆปลดปุ๊บเด้งออกเลยนะครับผมไม่ได้มีอาการติดตัวที่ดีจริงๆของก๊อกสิบเก้าคือสปริงเนี่ย มันเป็นสปริงที่ พูดได้ว่า มันเป็นของแพงอ่ะมันไม่ใช่สปริงโง่ๆอ่ะเพื่อนๆดูนะ นี่มือเดียว นี่ครับผมมือเดียวเพื่อนๆมันไม่ใช่สปริงโง่ๆนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเป็น เป็นเกรดทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆสปริงมันจะแข็ง นี่เห็นไหม สปริงมันจะแข็งแต่ตัวเนี้ย เราสามารถขึ้นลำกับเข็มขัดที่เป็นเข็มขัดอ่า tactical ได้เลยแบบคลิปนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู อ่ะแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมเอ่ยอ่านั่นคือการขึ้นลำคือสปริงที่ดีอ่ะเพื่อนๆดูดิเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อ่าตัวนี้เป็นอ่าผมขึ้นขึ้นลำครั้งแรกนะครับผมนี่ นะครับผมลูกหมดสไลด์ไม่ค้างเพราะว่าไม่ได้ใส่แม็กมันค้างที่ปากแม็กนะครับผมไม่ได้ค้างที่ตัวปืนนะครับผม guide rod มีครับผม guide rod เขาเป็นเหล็กแข็งนะครับผมนี่คืองานมือหนึ่งครับสำหรับก๊อกสิบเก้าดูทุกมิติทุกองศาครับลูกค้า ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมพี่ก๊อกสิบเก้ามีไหมพี่ก๊อกสิบเก้ามีไหมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ลองระบบลูกหมดสไลด์ค้างกับอ่าลองตัวเกี่ยวปลอกกระสุนดิว่าปกติไหมขออนุญาตใส่ไปสักสามนัดครับลูกค้า ชึบ ขึ้นลำ นี่ครับผม คือถ้ายิงเนี่ยถ้าเหนี่ยวไกเนี่ยปืนลั่นเลยนะครับผมอันนี้อย่าทำตามนะครับผมก็คือ อันนี้มีลูกอยู่ในรังเพลิงอย่าเอานิ้วเข้าไปอยู่ในกรงไกเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าไกมันเป็นแบบสองชั้น คือถ้าเราไม่แตะหน้าไกเต็มๆเนี่ยปืนลั่นไม่ได้นะครับผมก็คือเป็นอ่าการ safe อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองอ่าเกี่ยวปลอกกระสุนนี่เป็นไงคัดคัดคัดอ่าโอเคระบบคัดปลอกกระสุน เยี่ยมยอดเยี่ยมครับลูกค้า ตัวอ่าก๊อกสิบเก้าเนี่ยมันจะไม่มี safe ไกนะครับผมแต่มันจะเป็นการ safe แบบลด hammer ก็คือแบบนี้ครับลูกค้าให้เราขึ้นลำหนึ่งครั้งอันนี้คือปืนอ่ะพร้อมยิงแล้วเพราะ hammer มันตั้งเราลองยิงนะครับปั้งแล้วลองกดไกค้างไว้ นี่ครับนี่คือระบบล็อกอ่าระบบลด hammer นะครับผมของก๊อกจะเห็นนะครับว่าไม่อ่าระบบเนี่ยจะไม่สามารถยิงเล่น double ได้ถ้าเราไม่ขึ้นลำนะครับผมเพราะ hammer มันมันลดลงมานะครับผมนี่คือก๊อกสิบเก้าสินค้ามือหนึ่งครับลูกค้า นี่คือก๊อกสิบเก้ามือหนึ่งเลยนะครับผมอ่านี่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตยิงให้ชมสักสองนัดแล้วกันนะครับผมเพื่อ อ่า ความสบายใจนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวยิงให้รับชมครับเพื่อนๆโมเดลก๊อกสิบเก้าจริงๆเนี่ย อ่า มันมันยังไม่ใช่ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งแต่มันใกล้เคียงมากๆนะครับผมผมขออนุญาตทดสอบให้เพื่อนๆรับชมสองนัดนะครับผมมีลูกกระสุนอยู่ในแมกกาซีนแต่ยังไม่ทำการขึ้นลำนะครับผมขออนุญาตขึ้นลำนะครับผมดูซิว่าเป็นยังไงเนี่ยครับผม อ่าทดสอบให้รับชมครับ นี่นะครับผม ทดสอบให้ชมสองนัดนะครับลูกค้า นี่คือก๊อกสิบเก้ามือหนึ่งครับจะเห็นว่านกพิราบเนี่ยบินกระเจิงเลยนะครับก๊อกสิบเก้าครับมือหนึ่งนะครับผมก็มือสองมันหายากนักมาตามมือหนึ่งกันได้ครับ สินค้ามือหนึ่งครับก๊อกสิบเก้าผ่านไปนะครับผมก็จะถุงเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเราเก็บไปให้เรียบร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวที่สองนะครับ ปืนที่ระบบดีระบบทนทานครับ โซลกิสองเก้าหนึ่งสี่เป็นไงเดี๋ยวไปดูครับอ่าเพื่อนโซลกิสองเก้าหนึ่งสี่สินค้าขายดีอันนี้คือผมก็เพิ่งเปิดกล่องครั้งแรกนะครับมาสองลังเหมือนกัน อ่าในกล่องเนี่ย ผมเห็นจนคุ้นเคยแล้วแต่หลายคนยังไม่เคยเห็นว่ามือหนึ่งเนี่ยเวลาแกะกล่องเป็นยังไง อ่าตัวนี้อ๋อคู่มืออยู่ไหนนะอ๋อคู่มือเขาถูกทับอยู่นี่ครับมันก็จะมีแปรงที่มันใช้ไม่ได้จริงผมบอกว่าแปรงตัวนี้ใช้ไม่ได้จริงนะครับลูกค้าสามารถขว้างทิ้งไปได้เลยนะครับ อ่าในกล่องเนี่ยมันจะมีถุงฟ้าๆแบบนี้นะครับผมถุงเนี้ยเพื่อนๆเอาไปเพื่อนๆอย่าทิ้งนะครับผมให้เก็บเอาไว้เวลาเราเราเลิกเล่นปืนเนี่ยให้เอาปืนใส่ไว้แบบนี้ จากนั้นนะผมใช้สเปรย์ซิลิโคนฉีดลงไปครับ ฉีดลงไปให้ฉ่ำแล้วเพื่อนๆเอายางมัดไว้แบบนี้ในกรณีที่เลิกเล่นนะครับผมและเราไม่ได้อยู่บ้านนานๆหรืออาจจะไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดโอ้โหเป็นเดือนหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆเก็บปืนไว้อย่างนี้ เพราะข้างในเนี่ยมันจะชุ่มไปด้วยน้ำมันทำแบบนี้เพื่อไม่ให้ปืนเนี่ยมีความแห้ง อากาศที่ร้อนของบ้านเราเนี่ยมันจะทำให้สีตัวปืนเนี่ยมันพองได้ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้เนี่ย รับประกันครับว่าสีไม่พองนะครับผมอ่ะในตัวปืนก็จะมีอ่าคู่มือโง่ๆมานะครับผมเขียนว่าโซลกิมีทั้งโหมด full auto โหมด semi อะไรนะต่างๆนานานะครับผมอ่ะโอเคก็ โซลกิสองเก้าหนึ่งสี่กล้องคำดูใกล้ๆตัวนี้เนี่ยผมเคยรีวิวแบบละเอียดไปแล้วก๊อกสิบเก้าผมก็เคยรีวิวแบบละเอียดไปแล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยบอกแบบนี้ว่า อ่าตัวโซลกิสองเก้าหนึ่งสี่ ทีเนี่ย มันเป็นปืนที่ดีครับลูกค้าอ่าตัวข้างบนเนี่ยมีการเจาะ port ขึ้นมามันให้ความสวยงามมี alligator ขึ้นมาบ่งบอกว่ามีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ใช้ไงเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูปืนเนี่ยสามารถยิงได้ทั้ง double ยิง double เล่นได้ ง้างนกเพื่อยิงแบบซิงเกิลก็ได้เช่นกันตอนที่เราง้างนกยิงซิงเกิลเนี่ยเห็นไหมว่าไกจะลดลงมาแล้วเราแตะไกเบาๆ ปืนลั่นทันทีครับปืนที่มันมีขนาดเล็กแต่มีความหนักน้ำหนักดี อ่ามันกระชับมือเวลาเวลาจับแล้ว เป็นเงี้ยลูกค้า เวลาผมจับอย่างนี้เลย นะครับผมหลายคนก็ชอบเพราะว่ามันพกพาสะดวกนะครับผมมันเป็นปืนที่เฮ้ยเล็กๆกระทัดรัดแต่ตัวที่ด้ามจับเนี่ยเฮ้ยพอดีกับนิ้วก้อยเลยมันไม่ได้เล็กมากนะครับผมตัวนี้เนี่ยใช้ซองแบบสามแปดศูนย์นะครับผมจุดสามแปดศูนย์นะครับอ่าถ้าเพื่อนจะซื้อซองแล้วเรามีครับผมก็ อ่าตัว indicator ใช้ไงโอ้ตัวนี้แม่งค่อนข้างฝืด อ่าเพื่อนๆเสื้อบาเลต้าเพิ่งมานะครับผมผมก็เลยลองใส่ดูก็ใส่สบายครับ เสื้อบาเลต้าอ่าโอเคมาดูตัว indicator กันนะครับผมขออนุญาตใส่ลูกกระสุนเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวอ่าดูให้กล้องดูตรงนี้ ตอนที่มันไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงเนี่ย indicator มันจะเรียบไปเลยเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย พอเราเราใส่ ใส่ลูกเข้าไปแล้วเราลองขึ้นลำดู เห็นว่าเพื่อนๆ indicator มันชี้ขึ้นมาบ่งบอกว่า เฮ้ยมันมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะ ให้คุณระวังอย่าเอานิ้วเข้ากรงไกถ้ายังไม่พร้อมยิงนะครับผมนี่คือเป็นระบบเล็กๆน้อยๆเฮ้ยที่เขาก็ใส่มาให้อ่ะมาดูตัวของ safe นะครับผมอันนี้คือผมใส่ลูกที่ยิงไปแล้วนะมันไม่มีความอันตรายอะไรนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเอานิ้วเข้ากรงไกถ้าเราไม่พร้อมยิงอ่ามาดูตัว safe ของเขานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคมันค่อนข้างแข็งครับเป็นมือหนึ่งอ่าผมดันตัว safe ขึ้นมาข้างบน ผมลองยิงดู ไม่สามารถยิงได้ครับเพราะว่า มันเป็นระบบไกวืดนะครับผมเป็น safe วืดยิงไม่ได้ แต่ถ้าผมเอา safe ลงแล้วผมลองเหนี่ยวไก ยิงไม่ได้ครับเพราะว่า อ่าเออยิงได้แต่ว่าลูกมันไม่ลั่นเพราะว่าลูกอ่ะผมยิงไปแล้วลูกอ่ะผมใช้ลูกที่ที่ยิงไปแล้วเห็นไหมว่ามีรอยเข็มตอกแล้ว นะครับผมแล้วก็อ่า อ่าหัวกระสุนมันเปิดแล้วนะครับผมไอ้ปัญหาจริงๆของโซลกิสองเก้าหนึ่งสี่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วไม่เอาไปแปลงแล้วผมก็ไม่แนะนำให้เอาไปแปลงนะ ไอ้จุกสีส้มตัวเนี้ยมันทำมาเพื่อให้ฟิลคล้ายๆของเล่น มันสามารถจัดการออกได้ไหมจัดการออกได้เดี๋ยววันนี้ผมมาสาธิตวิธีการจัดการไอ้เจ้าตัวไอ้เจ้าตัวไอ้พลาสติกสีส้มนี้กันเออว่ามันจัดการยังไงนะครับผมหลายคนเนี่ยไม่ชอบนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมถุงขยะถุงดำแบบนี้ เพื่อนๆจะจะใช้ ใบมีดโกนแบบนี้ก็ได้วิธีก็คือ แขวนสไลด์ปืนก่อน ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมแล้วเราจะเหลือแต่ลำกล้องแล้วใช้ใบมีดโกนคมๆอ่ะ ค่อยๆขูดเพื่อนๆนี่ขูดสีส้มออกแบบนี้ นี่ครับผมมันจะทำประมาณพักหนึ่งอ่ะ นะครับผมค่อยๆขูดแบบผมเลย นะครับผม นี่ค่อยๆขูดแบบนี้นะครับผมหรือเพื่อนๆจะนะครับผมใช้ ตัวของ กระดาษทรายนะครับผมเบอร์สี่ร้อยมันจะ บางมากนะครับผมค่อยๆลูบแบบนี้ นั่นเพื่อนค่อยๆลูบไป ไอ้ตรงสีส้มเนี่ยมันมันมันไม่ใช่สีแต่มันจะคล้ายๆกับ พวกสีเทียนพวกอะไรพวกเนี้ยประมาณนั้นน่ะลูกค้า ค่อยๆลูบไปนะครับผมโดนลำกล้องก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเรามีน้ำยาลมดำเก็บนะครับผมอันนี้ผมจะทำให้เฉพาะปืนอ่าปืนที่ลูกค้าสั่งนะครับผม อันนี้คือเดี๋ยวผมขออนุญาต ลบออกให้นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีคนซื้อแบงก์กันไปแล้วอยากจะได้ลำกล้องที่มันเป็นสี สีส้มหรอกแต่ต้องบอกอย่างนี้ลูกค้า อย่าเอาไว้ตัวขาวๆนี้ออกมันคือจุกอัดแรงดันถ้าลูกค้าไปเอาออกแล้วให้เหลือลำกล้องโบๆเนี่ย ปืนมันจะยิงได้แค่นัดเดียวแล้วลูกมันจะไม่ค้างสไลด์สไลด์มันจะไม่ค้างเพราะว่ามันไม่มีแรงอัดที่จะทำให้สไลด์เนี่ยมันกลับไปเพื่อที่จะ เกี่ยวลูกที่สองอ่ะเข้าลำกล้องอ่าประมาณนั้นเดี๋ยวกอไปตอนที่ผมขูดจนมันเสร็จเลยแล้วกันอ่าโอเค ผมขูดจนแบบว่า มันต้องมีความเป็นแบบฝีมือช่างอ่ะผมขูดจนไอ้สีส้มมันหายไปแล้วใช่ไหม ปึ๊บไอ้ปกติผมไม่ทำนะผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้มีเวลามานั่งขูดแบบนี้นะลูกค้าเอาไปทำเองมันทำง่ายนะครับผมผมก็จะคว้านไอ้ตรงสีส้มออกนี่แบบนี้ นะครับผม แต่เดี๋ยวยิงไปเดี๋ยวยิงไปนานๆอ่ะถ้าถ้าคุณไม่ทำอ่ะยิงไปนานๆมันก็หลุดอยู่แล้วมันไม่ใช่สีลูกค้าแต่มันเป็นเหมือน เออเขาเรียกว่าไงเหมือนเหมือนดินสอพองหรืออะไรประมาณนั้นน่ะแบบดินสอพองหรือสีแห้งสีป่นอะไรเงี้ยที่เขาทำมาเพื่อที่เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นของเล่นนะยูอย่ายูอย่าเข้าใจผิดอ่ะพอผม สมมุติว่าผมจัดการจนมันเกลี้ยงแล้วผมจะใช้น้ำยาลมดำของที่ร้านครับนี่ขวดละสองร้อยเอ่อขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทในการลมดำจากสี สีเงินใช่ไหมอ่ะเมื่อกี้สีเงินใช่ปะปุ๊บ เปลี่ยนเป็นสีดำครับ นี่ มันจะเปลี่ยนเป็นสีดำทันที อ่าน้ำยาลมดำของที่ร้านที่ร้านขายอยู่เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังมนุษย์นะครับผมมันจะกัดเฉพาะเหล็กเท่านั้นจากเนื้อเหล็กสีเงินมันจะกัดให้เป็นสีดำทันทีครับอ่าควรมีติดไว้สำหรับคนที่เล่นแบงก์กันเพราะว่าปืนเราเนี่ยเราถลอกปอกเปิกอยู่แล้วอ่าปืนที่ถลอกปุ๊บเราก็น้ำยาลมดำปาดเลยจบนะครับผมจบเลยนี่เห็นปะจากสีเงิน เปลี่ยนเป็นสีดำทันทีครับ นี่เห็นไหมเอ่ยกล้องเห็นไหม นี่นะครับผมนี่คือความ พิเศษของน้ำยาลมดำครับปุ๊บอ่ะผมจัดการเห็นปะสวยไหมจากสีส้ม จากสีส้มกลายเป็นสีดำน้ำยาลมดำของที่ร้านนะลูกค้าสามารถซื้อได้ขวดละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมอ่ะนี่คือการเปลี่ยนจาก อ่าตัวลำกล้องสีส้ม ให้กลายเป็นสีดำนะครับผมโดยการใช้ คัตเตอร์ขูดนะครับผม อ่ะพอผมรมดำเป็นสีดำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ให้ความสวยงามเฮ้ยปืนแม่งไม่เป็นสีดำแต่มันยังมีส้มๆอยู่มันยังติดอยู่เพราะว่าผมไม่ได้มีเวลานั่งทำมันถ่ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวมันจะนานเกิน อ่ะเดี๋ยวผมทดสอบประสิทธิภาพของโซโลกิสองเก้าหนึ่งสี่ตัวนี้ที่ระบบโคตรดีนะครับผมผม test ให้ลูกค้ารับชมสองนัด อ่าเพื่อประสิทธิภาพของมันเนี่ยแตกต่างจากมือหนึ่งยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมนะครับเอ้ยแตกต่างจากมือสองยังไง ลูกกระสุน อ่าเข้าไป ในแมกกาซีนแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไปในไม่ได้เข้าไปในรังเพลิงผมขึ้นลำหนึ่งครั้งชึบอ่ะ ถ้าตัว indicator มันขึ้นมาแบบนี้บ่งบอกว่าปืนอ่ะพร้อมยิงแล้ว อ่าหรือเพื่อนๆจะมองลอดไปในร่องนี้ก็ได้ถ้าเห็นสีทองทองของปลอกกระสุนแปลว่ามีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงอย่าเอานิ้วเข้ากลไกเด็ดขาดถ้าไม่พร้อมยิง safe ปรับขึ้นมาแต่ขออนุญาตนะมันแข็งมันเป็นมือหนึ่ง อ่ะปรับขึ้นมาแบบนี้ ลั่นลั่นไม่ได้เพราะเข้า safe อยู่เราปรับ safe ลงมา ผมขออนุญาต test ให้เพื่อนรับชมประสิทธิภาพของโซลุกิสองเก้าหนึ่งสี่ ที สินค้ามือหนึ่งครับทดสอบให้รับชมสองนัดนะ หูดับไปเลยครับลูกค้า นี่คือโซลกิ สองเก้าหนึ่งสี่ ที สินค้ามือหนึ่งครับ จัดการปัดเงาตรงนี้เป็นสีดำโดยใช้น้ำยาลมดำของที่ร้านแล้ว ประสิทธิภาพเป็นแบบนี้ครับ นี่คือโซลกิ สองเก้าหนึ่งสี่ ที ครับลูกค้า ลูกค้าครับ นี่คือกระสุนที่ยิงไปแล้วนะครับผมอ่ะมาให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆ จะเห็นว่ามันจะมีพลาสติกสีเขียวเนี่ยอุดเอาไว้ไม่ให้ดินปืนเนี่ยหรือเศษสะเก็ดอะไรต่างๆเนี่ยมันพุ่งออกไป อ่าตัวจุกสีเขียวเนี่ยมันจะทำหน้าที่อุดอุดดินปืนไม่ให้ไหลนะครับ หรือดินขับ ตัวของปากกับปากลำกล้อง มันจะมีตะแกรงถักเอาไว้นะครับ ผมไม่ให้ใส่กระสุนปืนจริงได้ หรือว่าไม่ให้เศษอะไรต่างๆเนี่ยมันพุ่งออกไปเด็ดขาดนะครับผม และนี่ก็คือกระสุนที่ยิงไปแล้วนะครับ ผมอ่ะโอเคเอาเพื่อนๆก็คงมีเท่านี้แหละนะครับ ผมก็ไม่รู้จะจะถ่ายคอนเทนต์อะไรและในหน้าน้ำท่วมนี้ของมือสองมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรครับ ผมมีมามีปุ๊บมันก็ไปเลยไม่ได้พอขายแล้วก็ ก็คงส่วนมากก็คงจะเป็นรีวิวมือหนึ่งมากกว่ามือสองประมาณนั้น หน้าน้ำท่วมแบบนี้เดี๋ยวผมก็คงต้องขอตัวลานะครับ ผมไปช่วยบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องเก็บของขึ้นที่สูงก่อนเพราะว่าน้ำท่วมแน่นอนครับ น้ำอ่าที่ยังอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยมันยังสูงนะครับ ผมก็ยังเดินทางมาไม่ถึงในส่วนของภาคกลางนี้นะครับผมวันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมเงินเดือนใกล้จะออกกันแล้วชอบแบงก์กันตัวไหน อย่าลืมทักมาหาผมนะครับที่แอดมีแอดด้วยนะแอดสองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับผมที่ ศูนย์เก้าสาม สามศูนย์เก้า สองสามสี่ศูนย์ ครับเบอร์เอาไว้โทรไม่ได้เอาไว้ add line นะครับลูกค้าไม่สามารถ add line ผมจากเบอร์โทรได้ต้อง add จาก ไอ ดี เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบผมกราบขอบคุณมากครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ถ้าเพื่อนถูกใจนะครับไปให้เอ่อ เพื่อนๆของเพื่อนๆนะครับผมได้เห็นนะครับว่าร้านผมเนี่ยมีแบงก์กันราคาถูกขายนะครับผมวันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วเพื่อนถ้าชอบนะครับผมโซลกิสองเก้าหนึ่งสี่หรือว่าจะเป็นตัวกล็อกสิบเก้ามือหนึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมทักมานะครับผม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สีเงินเงาก็ยังอยู่ยังไม่ไปนะครับผมเพราะว่าเงินเดือนก็ยังไม่ออกกันเอาโอเควันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามและกำลังใจกันนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย